ก็เคยคิดเหมือนกันว่าเออชีวิตคนอื่นมันดีจังเลยอะไรเงี้ยแบบทำไมแบบชีวิตเราเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่มันก็รู้สึกว่าทุกคนมันมีปัญหาในตัวเองทั้งนั้นเลยแบบบางคนดูเหมือนเขาจะชีวิตดีมากๆแต่ว่าถึงบางคนมีเงินมากมายอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะมีเรื่องเครียดของเขาเหมือนกันที่มันก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขามันก็รู้สึกว่าทุกคนมีเรื่องเครียดในชีวิตเหมือนกัน ของพี่ตกงานอ๋อใช่หลายๆคนน่ะมินก็เห็นว่า เรียกว่าอะไรอ่ะคือที่ผ่านมาหลายๆปี2-3ปีมาเนี่ยมันก็หางานยากอยู่แล้วแล้วพอมาช่วงนี้มันก็ ลำบาก กันทุกคน ไงก็ ไม่รู้จะพูดยังไงให้รู้สึกดีอ่ะแต่ว่ามินเข้าใจนะแบบความเครียดตรงเนี้ยความรู้สึกที่มัน เรียกว่าอะไรอ่ะยิ่งหลายๆคนอ่ะต้อง เรียกว่าอะไรแค่เลี้ยงตัวเองก็ยากแล้วอะไรเงี้ยหลายๆคนจะต้องแบบเป็นหัวหน้าครอบครัวแบบจะต้องแบกหลายชีวิตมีหลายภาระ ในชีวิตแล้วก็ เรียกว่า มันเครียดอ่ะมินก็ เอาจริงๆมินว่ามินเข้าใจมากๆในเรื่องนี้นะแล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ บางทีมันก็ หาทางออกยังไม่เจออะไรเงี้ยแต่ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะเพราะว่า เรียกว่าอะไรก็น่าจะมีหลายคนที่ประสบกับเรื่องแบบนี้เหมือนกันซึ่งแบบ มินรู้สึกว่ามินเข้าใจมากๆมันก็เหนื่อยแหละแต่ว่า ทุกคนแบบก็ท้อแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้นะแบบชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ ถ้าเครียดมากๆก็หาอะไรที่มันเติมกำลังใจให้ตัวเอง ให้ได้เยอะๆนะไม่รู้เหมือนกันว่าพูดไปมันจะช่วยได้แค่ไหนแต่ก็ อยากให้ทุกคนสู้ๆไปด้วยกันเหมือนกันไม่แบบอยากให้รู้ว่ามันไม่ได้พูดไปแบบอย่างนั้นอยากให้รู้ว่าก็รู้สึกว่าเข้าใจจริงๆนะคะเพราะว่า ไม่รู้ทุกคนก็ต้อง ทำงาน มาเพื่อชีวิตที่มันดีขึ้นอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าสู้ๆนะคะ <laughs> ถ้าเหนื่อยก็เหนื่อยไปด้วยกันเนี่ยนะคะ <laughs> คนเราทุกคนมันมีปัญหามากมายในชีวิตอยู่แล้วเนาะบางคนแบบดู บางคนไม่มีตังค์แต่ก็ยังมีแบบชีวิตด้านอื่นที่ดีใช่ไหม บางคนดูแบบชีวิตดีมันเคยแบบมันก็เคยคิดเหมือนกันว่าเหมือนเออชีวิตคนอื่นมันดีจังเลยอะไรเงี้ยแบบ ทำไมแบบชีวิตเราเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็รู้สึกว่าทุกคนมันมีปัญหาในตัวเองทั้งนั้นเลยแบบบางคนดูเหมือนเขาจะชีวิตดีมากๆแต่ว่าเขาก็มีถึงบางคนมีเงินมากมายอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะมีเรื่องเครียดของเขาเหมือนกันที่มันก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขามันก็รู้สึกว่าทุกคนมีเรื่องเครียดในชีวิตเหมือนกัน ไม่อยากให้คิดว่าชีวิตนี้ฉันไม่เหลืออะไรแล้วหรือว่าไม่มีใครอะไรเงี้ยอยากให้พยายามมองทุกเรื่องแล้วก็ดึงสิ่งที่มันดีๆจากเรื่องนั้นๆออกมาจะได้เป็นกำลังใจให้ตัวเราแล้วก็อย่าไปกดตัวเองว่าโอ๊ยชีวิตนี้ฉันทำไม่ได้หรอกหรือว่า ชีวิตนี้มันไม่เหลืออะไรแล้วอะไรเงี้ยอยากให้มองด้านดีๆให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ เพราะช่วงนี้มันก็เครียดจริงๆก็เข้าใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะแข็งแกร่งแล้วก็กินทุเรียนไปด้วยกันนะคะ <laughs> เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ได้เล็กมาบอกว่าแบบช่วงนี้เครียดแบบตกงานหรือว่าอะไรเงี้ย ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะแบบถ้าเจอก็ โอนะโอทุกคนเลย <laughs> ปิมก็พูดอะไรที่มันเป็นสาระไม่เก่งนะคะทุกคนทุเรียนแพงเดี๋ยวเรา ไปขอความเมตตาจากน้องนายกันดีกว่าค่ะ <laughs> น้องนายพี่ไม่มีตังค์พี่ขอกินทุเรียนหน่อยเพราะว่าทุเรียนเป็นสิ่งที่ทำให้พี่มีความสุข <laughs> ใช่แต่ว่าถ้ากินทุเรียนเยอะเกินไปมันจะกลายเป็นเรื่องเครียดนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่า อ้วนเกินไปค่ะต้องกินแบบพอประมาณนะคะ น้องนายบอกเซ็นก่อนได้เอ้ยงั้นเราเซ็นไหมเซ็นติดไปก่อน <laughs> เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะมินก็ไม่มีงานเหมือนกันนะทุกคนแบบว่า ช่วงนี้หลายคนบอกว่าไม่มีงานเลยไม่มีงานเลยหนูก็ไม่มีเหมือนกัน <laughs> ไม่มีงานเหมือนกันนะคะทุกคน
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด